นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ
ยังตกใจไม่หายเลยอะ ทำไมลุงผาเรียงต้องดุอิงฟ้าขนาดนั้นด้วย ทำอย่างกับโกรธกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เอ๊ะ หรือว่าที่ลุงผาเรียงเข้าป่าครั้งนี้ แล้วออกมาโดน ผีป่านางไม้เข้าสิงจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าพูดเลยกู ขอโทษนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ล้อเลียนนะครับไปดีกว่าพี่หรือเปล่าไม่รู้ ขอโทษครับพี่บอกอะไรไว้ผมไม่ได้ที่จะมาหลอกล่อเลยว่าหรือตามชื่อด้วยขอโทษนะครับอ้าวอ้าว
ไอ้คำเหลา เฮ้ย คำเหลา
เฮ้ย โอ้ย ผาหลวง เฮ้ย โอ้ยอยากจะบ้าตายอยากจะตายตายตายไปเลย ฉันไม่อยากมีเรื่องกับลุงผาเลียงเข้าใจไหม
แกก็อย่าบอกพ่อสิว่าไอ้คำเหลา ถ้าแกไม่บอกพ่อก็ไม่รู้หรอก
แล้วถ้าเกิดชาวบ้านเขาผ่านมาเห็นเขาจะทำไงฮะแล้วถ้าเกิดเขาเอาไปฟ้องลุงผาเลียงอ่ะ ตอนเนี้ยใครๆก็รู้ว่าลุงผาเลียงอ่ะเขาเกลียด หมายถึงว่าไม่ชอบไม่ชอบอิงฟ้า
พ่อไม่เคยเป็นแบบนี้ไม่เข้าใจเลย นี่อิงฟ้า คุณไปทำอะไรพ่อโกรธหรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ช่างเถอะ คุณพักผ่อนก่อนดีกว่านะอย่าคิดอะไรมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว จะไปไหนจะไปพักผ่อนที่ไหนที่นี่เหรอไม่ได้เว้ย
แกให้อิงฟ้านอนในป่าหรือไงฮะ
จะในป่าหรือที่ไหนก็ไปไม่ใช่ที่นี่ไม่อยากมีเรื่องเข้าใจเปล่าไม่อยากตายเว้ยเฮ้ยมีแต่เรื่องเฮ้ย
ไอ้คำเหลาไอ้บ้าคำเหลา
อะไร
นี่เลิกไว้ไว้ทีได้ไหมคำเหลาอิงฟ้าเขาเจ็บอยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่อยากให้คำเหลาลำบากใจ ฉันไปนอนที่อื่นก็ได้ อย่างดี ฉันก็แค่โดนคนของหลวงพ่อจับตัวกลับไป
อิงฟ้า อิงฟ้า อิงฟ้า
เฮ้ย พระหลวง ก็ได้ นอนที่นี่คืนหนึ่งแต่พรุ่งนี้เช้ารีบพาไปโรงพยาบาลเลยและไม่เกี่ยวอะไรกับฉันทั้งสิ้นฉันไม่อยากมีเรื่อง ตามเนี้ย โถ่ย โอ้ย เฮ้ย
ส่งเขากลับไปแล้วใช่ไหม พ่อถามไม่ได้ยินเหรอผาหลวง ส่งเข้าไปแล้วใช่ไหม
พ่อห่วงเขาด้วยเหรอครับ แค่เขาไม่อยู่ในบ้านของเราอ่ะพ่อก็น่าจะพอใจแล้วไม่ใช่เหรอ
แค่นี้มันยังไม่พอ เขาต้องมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วย ทั้งหมดที่ทำไปนะ พ่อทำเพื่อแกนะผาหลวง
คุณชายครับ ผมสืบทราบมาแล้วว่าหมู่บ้านของคนที่ชื่อผาเรียงอยู่ที่ไหน
พาฉันไปที่นั่นเดี๋ยวนี้
ครับ
เนี่ยเหรอหมู่บ้านในผาเรียง เฮ้ย นี่มันพวกคู่มั่นอิงฟ้านี่หว่า มาทำอะไรกันที่นี่วะ
มีอะไรบ้างวะคำเหลา ฮะ
นี่ เพื่อนกำลังเดือดร้อนว่ะเอางี้เดี๋ยวถ้าเกิดไอ้พวกนั้นมันมาเนี่ยนะถ่วงเวลามันไว้มันถามอะไรบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเข้าใจเปล่า
เออเออเออ
ไม่ต้องถามแล้วเอาแค่นี้แหละ เอานี่ไว้ก่อนฝากด้วยเออฝากไว้ก่อน
ตัวคุณร้อนมากเลยนะ ผมว่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็ดีเหมือนกันนะใกล้หมอใกล้พยาบาลเนี่ย เผื่อมีอะไรขึ้นมาก็ จะได้หายห่วงดีไหม
พาหลวง พาหลวงเฮ้ยเกิดเรื่องแล้วเว้ยเฮ้ย
มีอะไรคำเหลา
ก็ คู่บ้านของเธอพาพวกมากันเต็มเลย มันมาตามหาบ้านแกอะ
จริงเหรอวะ
ก็จริงสิว่าจะโกหกทำไมเร็วไปเร็วเร็วเร็วไป
จะขึ้นบ้านคนอื่นอ่ะขออนุญาตหรือยัง
นี่บ้านเธอเหรอ
ถึงไม่ใช่พวกคุณก็ไม่มาสิทธิ์บุกรุกแบบนี้
คือว่าเรามาตามหาหมอชาวบ้านคนหนึ่งที่ชื่อผาเรียง เราเชื่อว่าเขามีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวไปของคุณหนูอิงฟ้า ลูกสาวคนเดียวของหม่อมราชวงศ์องค์อิน
กับอีแค่แม่สาวชาวบ้านแค่เนี้ย นายต้องอธิบายซะละเอียดขนาดนี้เลยเหรอเทพ
นี่ยังตามหาผู้หญิงที่ชื่ออิงฟ้าอยู่เหรอ
อิงฟ้ามาที่นี่จริงๆเหรอ
ใช่ เขาเคยมาอยู่แล้วก็มานอนที่นี่ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ละ ลุงผาเลียงเพิ่งไล่เขาไปเมื่อคืน ป่านนี้คงจะถึงกรุงเทพละ
จริงเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโกหกพวกคุณแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา
ผาเรียงออกมา ไอ้ผาเรียง
นี่
ผาเรียง
ลุงผาเลียงก็ไม่อยู่เหมือนกัน เขาออกไปข้างนอก
แล้วมันอยู่ที่ไหน
คุณหญิงเคียงเดือน ผมกลัวเหลือเกินว่าคำอธิษฐานของคุณหญิงจะเป็นจริง ผมไม่อยากให้ผาหลวงต้องเจ็บปวดกับความรักเหมือนอย่างที่ผมเคยเป็น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยยับยั้ง อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย
คุณอาครับ ที่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าไอ้หมอที่ชื่อผาเรียงอ่ะมันไล่น้องอิงฟ้ากลับไปแล้วจะเชื่อได้เหรอครับ
เชื่อได้หรือไม่ เจอไอ้ผาเรียงเมื่อไหร่ก็คงจะรู้
เฮ้ยจอดจอด ครับ ใช่ครับ รถคันนั้นคือรถที่คุณหนูอิงฟ้าขับหนีผมเมื่อวันก่อนครับ